Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาไปพบกับเรื่องราวของ Mommy Makeover เป็นโปรแกรมปฏิวัติหุ่นหลังคลอดของคุณแม่ทำยังไงคุณแม่ก็จะกลับมาสวยเช้งเหมือนเดิมนะคะ ข้อควรระวังต้องมีอะไรบ้าง และต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เราไปพบกับคุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
Mommy Makeover ก็คือจะพยายามทำให้เราเนี่ยกลับไปมีรูปร่างเหมือนกับเราก่อนที่จะมีบุตรหรืออาจจะไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าที่เราเคยเป็นก็ทำได้อยู่ที่ความต้องการคุณแม่แต่ละท่านซึ่งก็ต้องมาคุยกันเป็นรายๆไปว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความกังวลตรงไหนและมีอะไรที่ทางศัลยแพทย์ตกแต่งของเราเนี่ยช่วยเหลือได้สิ่งที่หนึ่งเลยคุณแม่ต้องรู้ก่อนว่าที่ตัวเองต้องการเนี่ยคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราไม่มั่นใจ หรืออะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นรู้สึกดีขึ้นเมื่อเรามองตัวเองตัวอย่างเช่นบางท่านเนี่ยหน้าอกมีความหย่อนคล้อยอยากยกกระชับหรือในบางรายมีไขมันส่วนเกินในบางบริเวณอันนี้เราก็จะสามารถทำได้ด้วยการดูดไขมันหรือในบางรายเนี่ยมีหน้าท้องหย่อนคล้อยเป็นหลักอาจจะต้องมีการผ่าตัดเพื่อกระชับหน้าท้องซึ่งเป็นความเฉพาะเจาะจงของแต่ละบุคคลผมแนะนำให้คุณแม่เนี่ย รออย่างน้อยๆ3เดือนนะครับเพราะว่าช่วง3เดือนแรกผมเข้าใจว่ามันมีอะไรมากมายที่คุณแม่ต้องปรับตัวกับการดูแลเด็กตัวเล็กๆนะครับอันที่2ก็คืออยากให้คุณแม่เนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่ลดลงมีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำอยู่ที่ประมาณ6เดือนครับโดยเฉพาะยิ่งคุณแม่ที่ให้นมบุตรเนี่ยผมแนะนำว่าควรรออย่างน้อย6เดือนหลังให้นมบุตรก่อนที่จะมาพิจารณาทำการผ่าตัดอะไรเกี่ยวกับเต้านม หลังผ่าตัดเนี่ยก็จะมีการใส่ชุดรัดเพื่อช่วยในการ support ทั้งบริเวณหน้าอกและบริเวณลำตัวอันนี้ระหว่างที่ใส่อยู่จะมีความอึดอัดนิดหน่อยอันที่2เนี่ยถ้าคุณแม่ท่านไหนสูบบุหรี่อันนี้ต้องงดอย่างน้อยๆ4อาทิตย์ก่อนทำผ่าตัดและ4อาทิตย์หลังทำผ่าตัดอันที่3ในช่วง2สัปดาห์แรกเนี่ยผมคิดว่าไม่สามารถออกกำลังกายหนักได้แต่หลัง2สัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มออกกำลังกายเบาๆได้และค่อยๆเพิ่มความยาวของการออกกำลังกายและความเข้มข้นของการออกกำลังกายได้มากขึ้นโดยส่วนใหญ่ คุณแม่จะสามารถกลับไปสู่การออกกำลังกายปกติที่เคยทำได้ที่ประมาณ 4-6 อาทิตย์หลังการทำผ่าตัดครับก็อยากจะเรียนคุณแม่ทุกคนนะครับว่าหลังจากให้กำเนิดบุตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราดูแลตัวน้อยของเราเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เข้ามาปรึกษากันเพื่อให้ทางทีมร่วมกันวางแผนเพื่อการรักษาที่ดีที่สุดครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life